สวัสดีค่ะ มาพบกับดิฉันนะคะ ญาณีไหว้ครูกับคอลัมน์หลังสนามข่าว by ญาณีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันอยู่ที่พรรคเพื่อไทยก็มาติดตามวาระการประชุมของพรรคการเมืองฝ่ายค้านหนึ่งในนั้นก็คือวาระแรกเรื่องของการลงนามในคำยื่นร้องฟ้องร้องรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อปปช.อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องจับตามองนะคะว่าท่าทีของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยสรุปแล้วกรณีเรื่องของการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 8 ปีเนี่ยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 วรรค 4 เนี่ยจะนับตั้งแต่เมื่อไหร่ครบ 8 ปีเมื่อไหร่ ซึ่งเดิมทีเนี่ยพรรคเพื่อไทยคุณสุทินคลังแสงก็บอกว่าจะไปยื่นในปีหน้าในช่วงครบ 8 ปีพอดี ซึ่งจะเป็นเหตุให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำร้องได้ แต่ถ้าว่าก็มีนักวิชาการให้ข้อสังเกตมานะคะว่าถ้าเกิดไปยื่นครบ 8 ปีในปีหน้า ถ้าเกิดสมมติศาลวินิจฉัยมาว่านายกรัฐมนตรีสิ้นสุดอำนาจลงเนี่ยก็จะเกิดช่วงของเดดล็อกทางการเมือง ดังนั้นนะคะก็จะต้องดูว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยพรรคการเมืองฝ่ายค้านจะตัดสินใจยื่นเลยหรือไม่ ซึ่งก็มีช่องทางให้ยื่นอยู่โดยอาศัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วงเล็บ 2 นะคะที่เปิดช่องให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของศาลค่ะ ในขณะที่ เมื่อวานนี้มีข้อสังเกตหนึ่งเรื่องของบัตรเลือกตั้งที่คุณหมอวรงค์นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ รักษาการหัวหน้าพรรคไทยภักดีเนี่ยไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินว่าการแก้ระบบเลือกตั้งจากบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องของการไปกระทบหรือว่าอาจจะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ กรณีไปกระทบสิทธิและเสรีภาพของประชาชนค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่ากรณีการยื่นร้องของคุณหมอวรงค์เนี่ยหนึ่งคือจะเป็นการยืดระยะเวลาการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ออกไปหากท้ายที่สุดแล้วเนี่ยศาลวินิจฉัยว่าสามารถ เปลี่ยนบัตรเลือกตั้งเป็น2ใบได้ แต่2อันนี้ก็ต้องน่าจับตามองค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดสมมติว่า ศาลวินิจฉัยว่าการแก้บัตรเลือกตั้ง2ใบนั้นน่ะเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญตามที่คุณหมอวรงค์อ้างไว้ก็คือมีมาตรา 50 มาตรา 77 ที่ไม่รับฟังความเห็นของประชาชน แล้วก็มาตรา 213 เนี่ยก็จะทำให้การเลือกตั้งครั้งต่อไปนะคะ จะต้องกลับไปใช้บัตรเลือกตั้ง1ใบ ในขณะที่ก็เป็นข้อสังเกตว่ามีพรรคการเมือง อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณจตุรนต์ฉายแสงก็ออกไปตั้งพรรคใหม่ คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ไปตั้งพรรคใหม่ ในขณะที่เดือนหน้านะคะ เดือนตุลาคมปลัดฉิ่งนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยก็จะ ครบเกษียณอายุราชการ และก็มีรายงานค่ะว่าปลัดฉิ่งเนี่ยจะไป อยู่สังกัดพรรคการเมืองหนึ่ง ซึ่งเดิมเนี่ยเห็นบอกว่ามีพรรคไทยรวมไทยสร้างชาติตั้งไว้อยู่แล้ว แต่ดิฉันได้รับข้อมูลมาว่า ปลัดฉิ่งจะไม่ใช้พรรคนั้นแล้วค่ะ จะไปอยู่กับพรรคการเมืองที่มีอยู่แล้วในรัฐสภาตอนนี้ และก็มีสสอยู่แล้วประมาณ 5-6 คน ใบ้ให้หน่อยว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีโลโก้ของพรรคมีสีเขียวอยู่ด้วย ก็ต้องติดตามกันนะคะในเดือนหน้าว่าปลัดฉิ่งจะเปิดตัวไปอยู่สังกัดพรรคการเมืองไหนหรือไม่ค่ะ